ครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูถนนที่เพิ่งทำเสร็จยังไม่ถึงปีนะครับ ก็เป็นเส้นจาก เลี้ยวเข้าไปจะเข้าภูเขียวนะครับ ก็จะทะลุเข้าไปยัง เส้นนี้สามารถใช้ได้ เข้าสีคิ้วเข้าด่านขุนทดเข้ากรุงเทพสระบุรีได้นะครับ นี่ครับตอนนี้ทำไม่ถึงปี ตอนนี้สภาพเท่าที่เห็นนะครับตอนนี้ก็ตามภาพเลยครับ ด้านขวามือก็เรียบร้อยครับ อย่าเรียกว่าซ่อมเลยดีกว่าครับ ผมแนะนำว่าให้ซื้อไอให้รื้อแล้วก็ทำใหม่ดีกว่า อย่าซ่อมเลยครับ ถ้าทำแล้วได้แบบนี้ไม่ไหวครับไม่ไหวจะเคลียร์ แต่ยังดีอยู่น่าจะอยู่ใน รับประกันการเคลม การทำอยู่นะครับน่าจะ น่าจะปีสองปีนะ ตามถ้าตามสัญญานะผมก็ ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะก็กลับมาดูสิครับ โอ้โห อย่านี่เลยครับผมว่ารื้อทำใหม่ทั้งเส้นเลย เดี๋ยวก็พัง เดี๋ยวเดี๋ยวตรงที่ซ่อมเนี่ย เดี๋ยวใช้ได้แล้วเดี๋ยวด้านหน้าที่กำลังจะพังนี่เดี๋ยวต่อไปก็เริ่มพังแล้วเห็นไหมครับ สังเกตตรง เส้นเส้นเป็นบวมบวมบวมขึ้นมา เห็นไหม จะเป็นเส้นบวมขึ้นมา โอ้โห ด้านขวานะครับ นี่ขนาดด้านขวานะ อ่ะ นี่กล้องสั่นไม่ใช่อะไรนะครับถนนมันขรุขระ นี่ครับด้านขวามือ ซ่อมแล้วก็ซ่อมครับ ก็เป็นหน้าที่ของผู้รับเหมาไปที่จะต้องทำการเคลม เพราะว่า <coughs> ถนนพังเร็วเกินไป นะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าใครเป็นคนเซ็น เซ็นให้ผ่านไม่เข้าใจเหมือนกัน อืม นี่นะครับ ตามมาสุดอยู่แค่นี้ ดูด้านหน้าก็ ถนนยังดีอยู่นะครับยังยังใช้ได้อันนี้ก็เป็น คนละเส้นกัน น่าจะน่าจะพังเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ดูลักษณะแล้วนี่น่าจะ ค่อยๆพังเป็นจุดๆๆไป แต่จริงๆแล้วผมว่ารื้อแล้วก็ทำใหม่ซะ ทำให้มันดีกว่าเดิม อัดให้อัดให้มันแน่นก่อน นะอ่ะโอเคครับ ก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศ เมืองชุมแพ นะ ตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่ครับ ด้านหน้าพัง เละละ โอเคครับ ถนนแบบนี้นะครับ อย่า อย่าซ่อมเลยครับ ต้องบอกว่ารื้อทำใหม่เลยดีกว่าครับ อย่าซ่อมครับ ไม่ได้ผลครับ โอ้โห ถนนไม่ถึงปีซ่อมแล้ว ฮ่า เหนื่อยใจครับ นี่ครับ ดูถนนไม่ถึงปีครับ มีรอย ปะรอยซ่อม ตลอดครับ โอ้โห เอางี้ครับ ง่ายๆครับ ไม่ ไม่ ไม่ต้องซ่อมครับผม รื้อแล้วทำใหม่เลยครับ ถ้าแบบนี้นะครับ ผมบอกตรง รับไม่ได้